กูว่าแล้วว่าแล้ว งานกูตลอดนี่ละ เออกูหมอดีๆลูกนี่สองขวดนี่ลูก ควันเฮียนเราลูก ลูกดีๆ
กูนอนอยู่นี่ละ
เว้ยเป็นบ้าอะไร อาศัยลงก่อน ว่าแล้วว่าแล้วลุมลุมลุม พ่อแล้วเนี่ยกูรวด นั่งนี่นั่งนี่ นั่นละ วางมึงขว้างเหรออีนี่
อย่ามาอยู่กับกูกูจะกินน้ำมันตายอยู่เนี่ย
เฮ้ย เป็นบ้าวะ
อย่ามาอยู่กับกู
มึงมีสมองมาดิ
ปล่อยกู
แม่กู มึงนี่เนาะเป็นบ้า ตายแล้วเขาผู้หญิงผู้เดียว นั่นละนั่นละ นั่นละดีเลยดี กินอีก กินอีกซื้อไม่แปดขวดก็ได้ซ้ำเราให้มันเมาแล้วนอน
มึงเป็นหมูกูวะ
เออกูเปลี่ยนรู้มูมึงอ่ะ กินเรา กินเมื่อไรมึงเนี่ย มันพระ